สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นรถตู้ Toyota หัวจรวด รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดแปด ความร้อนนิ่ง วิ่งทางไกลได้สบาย เกียร์ธรรมดาเข้านิ่ม ไม่มีหลุด ไม่มีหอน เป็นกระจกมือหมุนนะครับคันนี้ รถหน้าหลังเดิมไม่เคยชน สีสันยังสวยอยู่ เบาะภายในสวยสะอาดไม่มีขาด คอนโซลสวยไม่มีแตก เครื่องดีมากไม่มีไอไม่มีพ่น ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่มีดัง คัสซีสวยไม่มีผุ แอร์ไม่เย็นนะครับ เจ้าของระบุไว้ แต่ไม่เสียต้องไปไล่เช็คระบบเอา ภาษีปีหกแปดครับคันนี้ รถอยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจมองหาไว้ใช้งานอยู่ก็ลองแวะไปดูครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถไปตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ